การตรวจเช็คประจำวันสำหรับรถปลูกผักคูโบต้า เพื่อความปลอดภัยและประสิทธิภาพสูงสุดในการใช้งานรถปลูกผักคูโบต้า โปรดศึกษาและปฏิบัติตามคู่มือการบำรุงรักษา การใช้งาน คำนึงถึงคำเตือน ข้อควรระวัง ความปลอดภัยต่างๆทุกครั้ง เพื่อป้องกันความเสียหายหรือได้รับบาดเจ็บจากการใช้งานที่ไม่ถูกต้อง และเพื่อให้เกิดความปลอดภัยและยืดอายุการใช้งานให้นานยิ่งขึ้น ให้ทำการตรวจเช็คเครื่องยนต์ก่อนการใช้งานทุกครั้ง ตรวจเช็คชุดกรองอากาศ หากไส้กรองสกปรกหรือมีฝุ่นเกาะ ให้ทำความสะอาดก่อนเริ่มใช้งาน หากมีความเสียหาย ให้ทำการเปลี่ยนใหม่ก่อนเริ่มใช้งาน ตรวจเช็คระดับน้ำมันเชื้อเพลิง ตรวจเช็คว่ามีน้ำมันเชื้อเพลิงอยู่ในระดับที่มากพอหรือไม่ โดยเช็คจากเกจวัดระดับน้ำมันเชื้อเพลิง หากไม่เพียงพอให้เติมเพิ่มให้ได้ระดับ ตรวจเช็คระดับน้ำมันเครื่อง ว่าอยู่ในระดับปกติหรือไม่ หากต่ำกว่าระดับ ให้เติมให้ได้ระดับที่กำหนด ตรวจเช็คระดับน้ำมันเกียร์ ว่าอยู่ในระดับปกติหรือไม่ ระดับน้ำมันเกียร์จะต้องไม่ต่ำกว่าขีดล่าง และไม่สูงกว่าขีดบน ตรวจเช็คสภาพยางและแรงดันลมยาง ตรวจเช็คแรงดันลมยางให้ได้ตามค่ามาตรฐาน หากมีการสึกหรอหรือมีความเสียหาย ให้ทำการแก้ไขก่อนเริ่มใช้งาน ตรวจเช็คสภาพท่อน้ำมันเชื้อเพลิงและสายไฟ ตรวจเช็คด้วยสายตา หากมีการหลวมคลอนให้ทำการแก้ไข หรือถ้ามีการรั่วไหลของน้ำมันเชื้อเพลิง ให้ทำการเปลี่ยนใหม่ ตรวจเช็คสายไฟ หากขั้วต่อหลวมให้ทำการแก้ไข หากปลอกหุ้มสายไฟมีความเสียหายให้เปลี่ยนใหม่ ตรวจเช็คลูกกลิ้งระนาบว่ามีการสึกหรอหรือเสียหายหรือไม่ ตรวจเช็คและปรับตั้งลวดกำจัดดินที่อยู่ระหว่างลูกกลิ้งระนาบ ให้มีระยะให้ได้ตามค่าที่กำหนดที่ สองถึงสาม มิลลิเมตร หากลวดกำจัดดินเสียหายให้เปลี่ยนใหม่ก่อนเริ่มใช้งาน ตรวจเช็คลูกกลิ้งกลบดินและลวดกำจัดดินว่ามีการสึกหรอหรือเสียหายหรือไม่ ตรวจเช็คและปรับตั้งลวดกำจัดดินที่อยู่ระหว่างลูกกลิ้งระนาบให้มีระยะห่างให้ได้ตามค่าที่กำหนดที่ สองถึงสี่ มิลลิเมตร หากลวดกำจัดดินเสียหายให้เปลี่ยนใหม่ก่อนเริ่มใช้งาน ตรวจเช็คชุดโซ่ขับต่างๆ ตรวจเช็คว่ามีการติดขัด เสียหาย หรือทำงานผิดปกติหรือไม่ หากมีให้ทำการแก้ไขก่อนการใช้งาน ตรวจเช็คการทำงาน สวิตช์และชุดคันควบคุมต่างๆ ว่าทำงานปกติหรือไม่ก่อนเริ่มใช้งาน หากมีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นในการตรวจเช็คประจำวัน ให้ติดต่อตัวแทนจำหน่ายเพื่อขอรับบริการแก้ไข ผู้ใช้ควรศึกษาและทำความเข้าใจในเนื้อหาต่างๆ ในคู่มือการใช้งานและบำรุงรักษา หากมีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมหรือข้อสงสัย สามารถปรึกษาตัวแทนจำหน่ายคูโบต้า หรือติดต่อสอบถามได้ที่สายด่วนบริการ หนึ่งเจ็ดสี่เจ็ด หรือติดต่อศูนย์บริการลูกค้าสัมพันธ์ โทร ศูนย์สอง ศูนย์สองเก้า หนึ่งเจ็ดสี่เจ็ด